ขณะนี้นะผมอยู่ที่ SushiDen นะอันนี้อยู่ที่สาขาเมกะบางนานะก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะแบบสายพานอย่างนี้เลยนะส่วนผมจะสั่งเมนูอะไรมาลองชิมกันเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า นะ เริ่มกันที่เมนูสายพานนะนี่นะก็เป็นซาซิมินะแซลมอนนะอันนี้ก็เป็นไข่ปลาแซลมอนนะมากับข้าวห่อสาหร่ายนะ ส่วนนี้ก็เป็นปลาทูน่านะเป็นซูชิปลาทูน่านะ แล้วก็ปิดด้วยยำสาหร่ายนะอันนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะจริงๆก็มีเมนูหลากหลายนะให้เลือกชิมนะแต่ผมเลือกสั่งมาแค่นี้นะ ส่วนเมนูหลักนะผมก็เลือกสั่งมาเป็นข้าวหน้าปลาดิบนะนี่นะก็มีปลาซาบะดองปลาแซลมอนปลาทูน่ามีกุ้งมีไข่หวานนะส่วนรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่านะ เริ่มมาที่นี่นะ ปลาทูน่าก่อนนะ ก็หวานๆสดๆดีนะส่วนนี้ก็เป็นกุ้ง นะ งับไปแล้วแหละ ก็อร่อยเด้งๆดีนะนี่ส่วนอันนี้จริงๆผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรมันน่าจะเป็นหอยอะไรสักอย่างนึงนะแต่เมื่อกี้ลองชิมไปแล้วก็มันหนึบๆดีนะเหมือนปลาหมึกดีนะส่วนอันนี้ก็เป็น ไข่หวานนะก็อร่อยดีแล้วก็ปิดท้ายด้วยนะนี่นะกับปลาแซลมอนก็อร่อยดีนะโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะกับข้าวหน้าปลาดิบ มาต่อกับเมนูสายพานนะนี่เรามาเริ่มชิมอันนี้ก่อนเลยนะกับไข่ปลาแซลมอน รสชาติก็ถือว่าสดชื่นเลยนะแล้วก็มีแตงกวานะอันนี้เป็นไข่ปลา แซลมอนนะอยู่บนข้าวปั้นห่อสาหร่ายนะในส่วนวิธีกินการกินของผมนะผมก็จะเอาวาซาบินะมาแปะไว้ข้างบนอย่างนี้นะเป็นพิธีนะแล้วก็เอาชิ้นข้าวนี่นะ ลงไปจุ่มนะกับซีอิ๊วนะให้มันได้รสชาติเค็มๆนะ นี่ประมาณนี้สไตล์กินแบบผม อร่อยดีนะ สดชื่นดี นะ ส่วนเมนูต่อไปเอานี้ดีกว่านะนี่นะกับ ซูชินะ ปลาทูน่านะนี่ นะ แล้วก็ นะนี่เหมือนเดิมเลยนะวิธีเดิมเลยเราก็เอานะวาซาบินิดๆนะไม่ต้องใส่เยอะนะใส่เยอะกินไปก็จะ ไอซะเปล่าๆนะของผมกินวาซาบิเยอะๆผมจะไอนะ นี่เราก็เหมือนเดิมนะนี่ผมก็จะเอาข้าวนะมาจุ่มกับซีอิ๊วนะโชยุ นะมาจุ่มกับซีอิ๊วนะ นี่ ก็ อร่อยเลยทีเดียว นะกับซูชิปลาทูน่านะ ต่อไป นะ มาถึงกับซาซิมินะกับซาซิมิแซลมอนนะนี่นะนี่ นะก็เป็นส่วนที่มีไขมันนะแทรกอยู่นะเนี่ยลายสวยเลยทีเดียวนะนี่ ทีนี้เนี่ยนะ อ่ะนี่ก็เอามา จุ่มกับนี่เลยนะเราก็เหมือนเดิมนะเราผมก็จะเอาวาซาบิมาแปะหน่อยๆนะผมจะไม่เอาวาซาบิไปคนนะเพราะมันเสียรสชาติซะเปล่าๆนะบางทีจะกินซีอิ๊วเฉยๆ นะ ก็อร่อยสดชื่นเลยทีเดียวนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Sushi Den นะอันนี้เป็นสาขาที่เมกะบางนานะเพิ่นช่วงนี้นะหนังเข้านะหนังใหญ่เต็มไปหมดเลยนะโอ้โหผมจะแทบจะมาดูหนังทุกอาทิตย์เลยนะเพิ่นเดินผ่านไปผ่านมาก็มาเจอกับร้าน Sushi Den นะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นมีซูชิแบบสายพานนะพอเห็นคนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ก็เลยเข้ามาลองนั่งชิมดูนะส่วนเมนูก็มีให้เลือกหลากหลายนะทั้งเป็นเมนูของอาหารญี่ปุ่นนะแล้วก็เป็นซูชิสายพานนะส่วนรสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับคนที่ชื่นชอบอาหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะซูชิซาซิมิอะไรเงี้ยน่าจะถูกใจกันเลยทีเดียวนะกับ Sushi Den เมกะบางนานะ